วันนี้ ตรงกับวันเสาร์ วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นวันสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนว่า ต้องการให้ทุกคนนะคะ ลองทบทวนดู ปีที่ผ่านมาในชีวิตของเรา ให้เราจดจำแต่สิ่งดีๆไป ให้ทิ้งความรู้สึกดีๆไว้ในปี 2565 เพื่อเป็นต้นทุน ในการต้อนรับปีใหม่ 2566 นะคะ การที่จะต้อนรับปีใหม่ด้วยพลัง ที่สามารถเนรมิตทุกสิ่งได้ นั่นก็คือพลังที่สูงที่สุดนั่นคือพลังของการสำนึกรู้คุณ ให้เราทบทวนชีวิตที่ผ่านมาและมีอะไรบ้างที่เราอยากจะขอบคุณด้วยหัวใจของเรา อยากจะสำนึกรู้คุณด้วยหัวใจของเรา ให้เรากล่าวคำนั้นในใจ หรือเราจะพูดออกมาดังๆก็ได้ ให้เราใช้เสียงของเราด้วยความ รู้สึกที่แท้จริง และระลึกตามทุกถ้อยคำที่เรารู้สึก จะเป็นต้นทุนที่จะนำพาเราไปเจอสิ่งดีๆใน 2566 นะคะ ให้ทุกคนทำอย่างตั้งใจ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วให้ทำให้ตัวอย่างให้ทุกคนลองดูว่าในชีวิตของตัวเอง มีเรื่องราวอะไรที่ซาบซึ้งใจ อยากจะสำนึกรู้คุณ คุณก็สามารถพูด สามารถหลับตานึกถึงสิ่งนั้นได้เลย นี้ครูทำเป็นไกด์ไลน์ให้นะคะ ลองฟังดูว่าอาจจะตรงกับคุณหรือรู้สึกดีกับคุณ คุณก็สามารถพูดตามได้ หรือรู้สึกทุกถ้อยคำที่ครูพูดได้เลย ครูจะพูดว่า ขอขอบคุณปี 2565 ที่เดินทางมาจนถึงวันนี้ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม ขอขอบคุณทุกๆเดือน แห่งปี 2565 ที่ทำให้ฉันได้ผ่านประสบการณ์มากมายเข้ามาในชีวิต เป็นปีที่ท้าทายที่สุด และฉันก็สามารถผ่านความท้าทายนั้นมาได้ ไม่ว่าเรื่องเรื่องนั้นจะหนักหนาสาหัสเพียงใด จะต้องทำให้ฉันร้องไห้ เจอกับเรื่องราวที่ฉันไม่อยากจะเจอ แต่ฉันก็สามารถผ่านมันมาได้ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลยตัวฉันที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณปี 2565 เป็นปีที่ฉันเข้มแข็งที่สุด เป็นปีที่ฉันผ่านอะไรที่ท้าทายมาได้ยอดเยี่ยมมาก และฉันขอขอบคุณสิ่งดีๆทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ในปี 2565 ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีความรักความเมตตาเกื้อกูล คอยสนับสนุนฉัน ให้กำลังใจฉัน ฉันขอขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกๆคน ขอส่งพลังแห่งความรักถึงทุกคนที่มีความ เอื้ออาทรเมตตากรุณาต่อฉัน ขอบคุณมากนะ ขอบคุณทุกๆคนเลย และก็ขอขอบคุณ เหตุการณ์ สถานการณ์ ประสบการณ์ที่ฉันได้พบเจอมาทั้งหมดในปี 2565 ที่ทำให้ฉันได้เติบโตขึ้น ทำให้ฉันได้เป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น และก็ทำให้ฉันเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น ทำให้ฉันได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น และเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้น เข้าใจเรื่องกฎ แห่งความเป็นจริง กฎแห่งสัจจะ กฎแห่งสัจธรรม กฎแห่งจักรวาลมากขึ้น ขอบคุณมากๆเลยปี 2565 ของฉัน ขอบคุณมาก และฉันก็ขอขอบคุณสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่น่ารัก ขอบคุณถนนหนทาง ฉันเดินทางไปไหนราบรื่นตลอดเวลา ขอบคุณคนที่ฉันรัก ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณสามีภรรยาและลูกๆของฉัน ขอบคุณมากๆเลยที่เขาน่ารักเสมอ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างฉัน ขอบคุณที่อยู่อาศัยของฉัน ขอบคุณบ้านที่แสนอบอุ่นที่สะดวกสบายสะอาดปลอดภัย และอยู่ในสถานที่ที่สงบสบาย ทุกคนมีแต่มิตรไมตรีต่อกัน ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ในแผ่นดินผืนแผ่นดินของประเทศไทย ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาล ขอบคุณร่างกายของฉันที่เข้มแข็งและสุขภาพดียอดเยี่ยม ขอบคุณทุกส่วนร่วม ขอบคุณพลังรักอันไร้เงื่อนไขของจักรวาลของพระผู้สร้างที่เมตตาต่อฉัน อำนวยเกื้อกูลฉัน ไม่ว่าทำอะไรก็ฉันก็ทำได้ดีตลอดปี 2565 ขอบคุณมากๆทุกประสบการณ์ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เติบโตทุกด้าน ได้พัฒนาทุกด้านของชีวิต ขอบคุณมาก ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณต้นไม้ ขอบคุณอากาศ ขอบคุณแสงแดด ขอบคุณสายลม ขอบคุณผืนน้ำ ขอบคุณทุกการเดินทาง โดยเฉพาะขอบคุณการเดินทางทางน้ำของฉันด้วยเรือหางยาวที่ปลอดภัยทุกครั้ง ขอบคุณมาก ขอบคุณวัดวาอารามที่ฉันได้ทำบุญ วัดประจำหมู่บ้านของฉัน ขอบคุณเพื่อนคู่คิด ขอบคุณน้องๆที่น่ารัก ขอบคุณ พี่ๆที่น่ารัก ขอบคุณญาติมิตรที่น่ารัก ขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารัก และที่สำคัญ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ครอบครัวของเราใน YouTube ในโซเชียลมีเดียทุกคน ที่ติดตามกันทั้ง Facebook และ YouTube ขอบคุณมากๆ และขอให้ทุกคนที่ได้เจอกันได้เป็นครอบครัวเดียวกันจงมีความสุขประสบความสำเร็จ เป็นปีที่ดีของทุกคนในปี 2565 เช่นกัน ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ และสุดท้าย ฉันก็ขอต้อนรับ ปี 2566 ที่กำลังจะมาถึง ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุด เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุด เป็นปีที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาของฉัน เป็นปีที่ร่ำรวยที่สุดตั้งแต่เกิดมาของฉัน เป็นปีที่มีอิสรภาพที่สุดทั้งทุกด้านตั้งแต่เกิดมาของฉัน เป็นปีที่ฉันมีความสุขที่สุดตั้งแต่เกิดมา เป็นปีที่ได้รับโอกาสดีๆที่สุดตั้งแต่เกิดมา ขอให้ปี 2566 ที่กำลังจะมาถึง เป็นปีที่ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินทุกด้าน เป็นปีที่ฉันมีอิสรภาพทุกด้านของชีวิต เป็นปีที่ฉันได้เจอแต่รอยยิ้ม ขอให้ปี 2566 ที่กำลังจะมาถึง ให้เป็นปีที่มีแต่แสงสว่าง ขอให้ทุกคนก็ได้รับเช่นเดียวกับฉันเช่นกัน ขอให้ทุกคนที่ได้พบเจอฉันมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันราบรื่นปลอดภัยมีความสุขตลอดไป ฉันขอนิยามปี 2566 ว่าเป็นปีมหัศจรรย์ที่ทุกอย่างสมปรารถนาและก็ราบรื่น เป็นปีมหาโชคมหาลาภของฉัน เป็นปีมหาเฮง เป็นปีร่ำรวยเงินทอง เป็นปีเงินปีทองที่เกื้อกูลชีวิตฉันตลอดปี ขอให้ทุกคนจงมีความสุข และได้รับคำอวยพร และได้รับสิ่งที่ดีในชีวิต ได้รับของขวัญในชีวิตในวันนี้เช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและราบรื่น สมปรารถนาในทุกสิ่ง และเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย